เออคอยคอยถอดนวมนะ เอามีใครจะลุยไหมวันนี้ หนักเท่าไหร่ ฮะ หกสิบสี่กิโลหกสิบสี่เอาขอขอไม่เกินหกห้า ไม่เกินหกห้า เอาเอาเอาไม่ต่ำกว่าหกสิบอะ จะเอาใช่ไหมเนี่ย โอเคมา หนักเท่าไหร่ ฮะ
ดีมคู่หายดีม
ห้าแตกไป
คู่หายคู่หาย
ขอขอขอไม่เกินเจ็ดสิบอ่ะ มีป่ะ ฮะ เจ็ดสิบแบ่งได้ป่ะหกโล แบ่งได้ไหมแบ่งได้นะ
โอ้ย
หกโลนะโอเคมามามา เดี๋ยวเดี๋ยวถามชื่อก่อนถามชื่อก่อนถามชื่อก่อน ถามชื่อก่อนนี่ชื่ออะไรครับ
ไว้ครับ
ฮะ
ไว้
ไว้นะครับอยู่มหาชัยใช่ไหม พี่ชื่ออะไรครับ ชื่ออาร์ตอยู่มหาชัยเหมือนกันโอเคเอากติกาอะไร
ได้ครับ
สากลนะผมสากลหนึ่งจุดสามนาทีโอเคเตรียมตัวใส่นวมเลย
อ่ะเดี๋ยวตอนนั้นเปล่า
ขอคนหนึ่งคอยเตรียมไอ้นี่หน่อย อ่ะ ต้องหูหน่อยป่ะ
ไม่เป็นไรครับ
ไม่เป็นไรเหรอมันจะฉีกนะ โอเคครับผม สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง Mister Fight นะครับวันนี้ก็เป็น fight sparring นะครับจัดที่ มหาชัยนะครับที่ยิมมวยอ่าบิ๊กบอสมวยไทยแอนด์ฟิตเนสนะครับผมใครอยากจะมาเรียนมวยไทยแล้วก็มาเล่นฟิตเนสก็มาได้ที่นี่เลยนะครับผมโอเคเดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับเมื่อกี้ก็ถามชื่อไปแล้วนะครับผม ก็จะชกกันกติกาสากลนะครับหนึ่งยกสามนาทีนะครับผม โอเคชุดหมัด สากลนะหมัดหมัดเยอะนะ ชก แบ่งหกโลนะแบ่งหกโลนะไปนี้
โอ้ย
โอ้ย นอนแม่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  บอกกันนะเหลือสองนาทีเหลือหนึ่งนาทีเหลือสามสิบวิบอกเลยสิบวินาทีสุดท้ายอย่างเงี้ย เดี๋ยวเพิ่งหอบยังไม่ถึงนาทีเลย โอ้ยสวย
หนึ่งพัน
หนึ่งพันหนึ่งพันเหลือสองนาที ทำไมมันนานจังวะคิดในใจเนี่ย สามนาทีก็นานเลย ขนาดผมตอบประจำเมื่อกี้เนี่ยโอ้ยนานเลยวะเหี้ย โอ้ย ออกตรงออกตรง อ้าวชก
หายใจหายใจหายใจชกชกชก
มีเวทีครับแต่ไม่ใช้ครับ เดี๋ยวมันไม่เลียว ออกมาออกมาออกมาเร็วออกมาเร็วโอ้ย โอ้ย
สองพันนาทีสุดท้าย
นี่อยู่ท้ายอยู่ท้ายอยู่ท้ายแล้ว ออกเลยออกแม่นออกแม่นออกแม่น แล้วเลยแล้วเลยแล้ว
สามสิบวิ
สามสิบวิสามสิบวิ สามนาทีเหมือนสามชั่วโมงอ่ะบอกเลย
สามสิบวิสามสิบวิไป หายใจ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 
สิบวิ
สิบวิที่สุดท้ายสิบวิที่สุดท้าย
หมดเวลา
เวลา ครับผม ขอบคุณทั้งคู่มากนะครับผมโอเค อาติ๊กเกอร์เป็นคนละแผ่นนะครับผม อ่า เลยครับผมอ่าการรวมด้วย เดี๋ยวหนักเท่าไหร่นะ